โอกาสพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปทั้งสองฝ่าย เจริญสุขเจริญพรกับพ่อพ่อแม่สาธุชนคนดีทั้งที่นี่และที่บ้าน ที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ นิมนต์พระคุณเจ้าฉัน หากฉันแล้วจะรู้สึก เจริญพรกับญาติโยมให้เอามือลงและ รับประทานได้ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับ พ่อแม่ครูบาทุกท่านที่มาจากต่างถิ่นต่างแดน มาจากสารทิศที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในวันนี้ ในงานปริวาสกรรมยินดีต้อนรับกับผมในฐานะพระลูกวัด ที่วัดศรีอุดมวงศ์แห่งนี้ได้รับสันทานุมัติจาก ครูบาอาจารย์ให้เป็น ผู้แสดงธรรมแต่ผมไม่คิดว่าเป็นการแสดงธรรม ผมขอขึ้นมาเป็นผู้ให้กำลังใจกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน อีกส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วตัวของผม ก็ชื่อพระแสงกล้าธรรมกาโม บางหลายท่าน จะรู้ในนามว่าหลวงนา หรือ ลูกสามเณรจะเรียกว่าหลวงพ่อ มีชื่อเยอะมาก คล้ายๆกับโจรปล้น ทองปล้นเพชรซาอุ เป็น เป็นมหาโจร เป็นมหาโจรปล้นเครื่องบินมันก็เลยมีหลายชื่อ มีสาเหตุที่ เป็นบุคคลที่มีหลายชื่อ จริงๆแล้วตัวของผมก็เป็น อดีต ก็คับแค้นแสนสับสนไม่มีอะไรไม่สนใจเมื่อเยาว์วัยยังอาศัยท้องนาเป็นสนามกีฬาแห่งชีวิต ปัจจุบันยังมั่นในสมณเพศ อนาคตยังบอกไม่ได้ทายไม่ถูก ความรู้ เริ่มต้นที่บ้านนอกจบที่กรุงเทพ ความ รู้แค่หางอื่น ทั้งทางโลกและทางธรรมการขึ้นมาบรรยายธรรมในวันนี้ก็ มุ่งหวังให้สังคมหันหน้าเข้าหากัน ให้ ลดชั่วทำดี เป็นศักดิ์ศรีของชาวพุทธของไทยเรา คือ การที่เราได้มามีโอกาสที่ดี มาบวชเป็น พระภิกษุที่อาศัยวัดหรือว่าอาศัย พระพุทธศาสนานั้น ก็เป็นโอกาสที่อันดีงามเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ใน เป็นฆราวาสก็มายาวนานแล้ว คำว่าวัดนั้น เริ่มเดิมทีแล้ว ยังไม่มีวัดเลยในสมัยพุทธกาล อยู่มาใน ครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้บรรลุโสดาบัน ก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็ได้จัดสรรถวายสวนไผ่หรือสวนหลวง สร้างวัดเชต สร้างวัดไอ เวฬุวัน เป็นวัดแรกของพระพุทธศาสนา คือหรือวัดป่าไผ่นั่นเอง ต่อจากนั้นก็มี ผู้ศรัทธา สร้างถวาย วัดกันเรื่อยมา จนถึงอุบาสกจนถึงอุบาสิกานางวิสาขา เป็นผู้สร้างวัดบุพารามเป็นต้น ต่อจากนั้นก็มาถึงในยุคปัจจุบันของวัดไผ่เรา วัดไผ่เรานั้นจะเป็นวัดแรกที่ นั้น ใน บันทึกไว้ไม่ชัดเจนแต่ก็น่าจะเป็นวัดนครปฐม เจดีย์เพราะว่าสร้างขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก ซึ่งตอนนั้น มี พระโสณเถระกับพระอุตตมะเถระพระสองพี่น้อง ซึ่งได้รับ ให้มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในการเผยแผ่ในครั้งนั้น ก็แบ่งออกเป็นเก้าสายด้วยกัน สายที่มานี้เป็น มาสุวรรณภูมิก็เป็นสายที่แปด เป็นสายที่แปด คำว่าสุวรรณภูมินี้ก็มี กว้างมากทาง ประเทศพม่าก็ว่าอยู่ที่พม่าประเทศไทยก็ว่าอยู่นครปฐม แต่ที่แน่ชัดก็ยังไม่ชัดเจนว่าอยู่ตรงไหน แต่พอมาถึงแล้วมาถึงในช่วงนั้นเป็นเดือนสิบสอง เป็นเดือนสิบสองพุทธศักราชสองพัน พุทธศักราชสองร้อยสามสิบเจ็ดก็ได้มาปักหลักเผยแผ่อยู่ตรงนั้นก็ได้สร้างสถูปขึ้นมา ตอนแรกก็เป็นเล็กๆหลังจากนั้นมาก็ก่อเริ่มต้นกันขึ้นมาสะสมกันขึ้นมา เป็น องค์ใหญ่ถึงปัจจุบันนี้ ในจำนวนวัดของไทยของวัดไทยเรานั้นทุกๆอนิกายมีด้วยกันทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ วัดด้วยกัน แบ่งเป็นมหานิกาย สามหมื่น ห หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วัด เป็นธรรมยุต หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า วัดด้วยกัน และยังมีวัดจีน สิบเจ็ด วัด วัดยวน สิบห้า วัด ที่ อยู่ในประเทศไทยของเรา โดยประมาณในระยะ ห้า ปีสุดท้ายนี้ที่ เขาได้บันทึกและเก็บข้อมูลไว้จนถึงทุกวันนี้ วัดไทยเรานี้ จะแตกแตกต่างกับพุทธกาล สมัยพุทธกาลนั้นจะเป็นวัด อาราม เป็นวัด อรัญวาสี คือมีต้นไม้ กุฏิก็หลังเล็กๆ พออาศัยได้ แต่เป็นวัดไทยนั้น จะมีกุฏิหรือ วัตถุที่สร้างขึ้นมาใหญ่โต โดยเฉพาะกุฏิเจ้าอาวาส กุฏิเจ้าอาวาสนี้ถ้ามีสมณศักดิ์ที่สูงๆจะทำด้วยราคาแพงๆ เป็นไม้สักบ้าง เป็นวัตถุที่มีค่าบ้าง มีราคาสูงขึ้น ผิดกับวัดศรีลงมง ไม่มีกุฏิเจ้าอาวาสเลย ท่าน ครูบาอาจารย์ที่มาที่นี่ลองสังเกตได้ว่ากุฏิเจ้าอาวาสวัดศรีลงวงอยู่ตรงไหน ไม่มี พระครูท่านเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย มืดตรงไหนก็นอนตรงนั้น ก็หลายครั้งก็นอนอยู่ข้างลานธรรมนี้ ถ้าจัดงานปฏิบัติธรรมหลายวัน ท่านก็ เพื่อความอ่อนล้าก็นอนพักอยู่ตรงนี้ นอนกลนตืดตืดอยู่ข้างๆศาลาลานธรรมนี้ เหมือนกับไม่แตกต่างอะไรเลยกับเครื่องตัดหญ้า ท่านจะนอนกลนอยู่ตรงนี้แหละบ่อยมากเลย คือนี้คือไม่มีกุฏิของเจ้าอาวาส ท่านต้องอาศัยพักไปตามสถานีบ้างตามลานธรรมบ้าง สังเกตได้เลยจะแตกต่างกันกับวัดอื่นๆอยู่ อันนั้นเป็นเหตุผล หรือว่าเป็นการสร้างวัตถุขึ้นมาทางกายและใจของพระภิกษุสงฆ์ที่เราได้มาอยู่ร่วมกันหรือปฏิบัติธรรม หลายวิธีหลายรูปแบบที่เรามีจุดเริ่มต้น ว่าจะช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาได้อย่างไร คือจะพูดถึงพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลนั้นจะแตกต่างกับ พระสงฆ์ของไทยเราทุกวันนี้ สมัยพุทธกาลนั้นจะเป็นผู้ออกบวชโดย เพื่อความศรัทธาเป็นคนเบื่อหน่ายโลก เป็นคนที่ เห็น ภัยเห็นทุกข์ เป็นวัฏฏะสงสารที่ไม่อยากกลับไปเวียนว่ายตายเกิดอีกต้องละกิเลสออกไปจริงๆผิดกับ พระไทยของเราทุกวันนี้ ที่บวชตามประเพณีบ้างบวชเพื่อศึกษาบ้างบวชเพื่อ สงบหรือหวังแค่ ได้ไปสวรรค์เท่านั้นแต่ พระของเราทุกวันนี้ก็ยัง อยู่ในความเวียนว่ายตายเกิดยังมีความ โลภความหลงยังมีอยู่บ้าง อย่างเช่น ไม่ต้องยกอื่นไกล คือ กับผมเอง กับผมก็มีความโลภ ความโลภอะไรความโลภความหิว เพราะว่าในเวลานี้ เป็นเวลาอันตรายมาก บักทองกล่องข้าวน้อยข้าแม่ก็เวลานี้แหละ ทุกคนได้ฉัน แต่มีอยู่คนหนึ่งยังไม่ได้ฉัน เป็นเวลาที่อันตรายที่สุดเลย นี่แหละเป็นเวลาที่อันตราย บักทองสองอาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้คือในความโลภความหลงของพระสงฆ์ของปัจจุบันนี้ก็มีครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนอยู่ว่า คนเราเกิดมาแล้วบวชแล้วก็ให้รักษาให้ปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน ก็หลายท่านก็อยากจะทำตามทำแล้วแต่สิ่งแวดล้อมหรือว่าหลายๆอย่างก็เป็นอุปสรรคขึ้นมาบ้างทุกวันนี้ระบบการสื่อสารเข้ามาเยอะมาก ทางอินเทอร์เน็ตทางหลายๆสื่อที่เข้ามาทุกกุฏิ แทบจะทุกกุฏิมีโทรศัพท์กันทั้งนั้นเป็นระบบการสื่อสาร การปฏิบัติอย่างเดิมๆที่ครูบาอาจารย์เคยทำมาหรือว่าปฏิบัติมาแต่ก่อนหน้านั้น ก็ลดน้อยถอยลงไป ศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่เสื่อมเพราะตัวของเราเองจะหย่อนยานกันไปเท่านั้น คือจุดตรงนี้ ทุกท่าน ก็รู้ดีอยู่ว่า ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดก็รู้อยู่แล้ว ก็จริงอยู่แต่บางครั้งอาจจะเผลอลืม ก็จะพูดบ่อยๆครูบาอาจารย์หลายท่านหลายรูปก็พูดมาหลายครั้ง ก็สำนึกหรือคิดได้ในเวลาฟังตัวของผมเหมือนกัน เป็นบุคคลที่พอจะอ่านได้เขียนได้สอนคนอื่นได้คนที่สอนยากที่สุดคือสอนตัวเอง ผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่เป็นบุคคลที่สอนตัวเองสอนยาก การเหตุที่เราได้มาอยู่ร่วมกันโอกาสอย่างนี้มันมีน้อยศึกษาและเปรียบเทียบเรียงความกันดูว่าเรา มาอยู่เพื่อปฏิบัติ ทำหลายอย่างเราไม่จำเป็นว่าเราต้อง อาบัติเราถึงจะได้มา คำว่าได้มาแล้วเพื่อลดละในสิ่งที่เราเคยมีทิฏฐิในตัว เพื่อจะให้ทุกคนรู้ ว่าเราอยู่ได้ทุกระดับชั้นทั้งที่สูงและที่ต่ำเป็นพระเถระถ้าเป็นพระไทยปัจจุบันพระพระเมืองไทยนี้จะนับพรรษาว่าเป็นเถระ แต่ถ้าเป็นพระ สมัยพุทธกาลต้องเป็นพระที่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ รับรองอย่างอาทิตย์ เช่น มีธรรมบทเรื่องหนึ่ง พูดไว้ว่า ราธะพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าราธะ พราหมณ์ราธะนี้เป็นคนยากจนเป็นคนแก่ อยากจะบวช อยากจะบวชไปอยู่ใน วัดไปอยู่สำนักสงฆ์ แต่สำนักสงฆ์เห็นว่าอายุมากแล้วไม่ยอมบวชให้ แต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมองเห็นในฌานท่านก็ รู้แล้วว่า อยากบวชด้วยความศรัทธาก็เลยมาเสด็จมาเพื่อไถ่ถาม ว่า อยู่ที่นี่ได้รับผลสงเคราะห์อะไรจากพระภิกษุสงฆ์บ้างไหม ก็ได้อยู่เป็น อย่างอาหารการกินแต่อยากจะบวชพระภิกษุสงฆ์ไม่ยอมบวชให้ ถือว่าเป็นคนยากไร้เป็นคน อายุมากแล้ว พระพุทธเจ้า ก็เลยเรียกประชุมของคณะสงฆ์ ก็เลยมอบให้ อานนท์เป็นผู้ รับผิดชอบในการบวชในครั้งนั้น พอบวชแล้วก็ปฏิบัติดีเชื่อฟังครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่าย ก็พาไปอบรมนั่งกรรมฐานหรือว่าปฏิบัติอยู่ในป่าเงียบๆที่เป็นคนแก่ความจำก็น้อยต้องใช้ คำท่องสวดมนต์มากๆวันหนึ่งหลายร้อยครั้ง คนสุดท้ายก็ทำได้ เป็นคนว่าง่ายสอนง่าย เป็นคนบรรลุ พระอรหันต์ ผลสุดท้าย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ ยอมรับ ยอมรับว่าปฏิบัติด้วยใจ ไม่จำเป็นต้องถึงสิบพรรษา ได้เป็นพระเถระในเวลาอันใกล้นั้น คือการพระเถระใน สมัยพุทธกาลกับทุกวันนี้จะแตกต่างกัน สมัยพุทธกาลจะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บวชด้วยใจ ปฏิบัติด้วยใจ ลดละกิเลสด้วย ความเบื่อหน่ายโลกไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด แต่ พระไทยเรา ยังมีกิเลสอยู่ ยังอยากจะ ได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้ ยศถาบรรดาศักดิ์สิ่ง ทั้งปวงที่ไขว่คว้าหามา แต่ถ้า ได้มาในสิ่งที่ถูกต้องและปฏิบัติก็เป็นผู้ที่ เคารพนับถือของลูกศิษย์ลูกหาด้วยความ สืบทอดและปฏิบัติตาม เป็นสิ่งที่ดีงามและบำรุงพระพุทธศาสนาไว้ต่อไป นี้เป็นสิ่งที่ประวัติโดยย่อของวัดไทยและ พระสงฆ์ไทยของเราที่กระผมได้ยกขึ้นมาเป็นหัวข้อ และ การเราที่ได้มาอยู่ร่วมกันแล้ว มี ลดทิฏฐิลงมาเป็นผู้เสมอเท่ากัน ใน เวลานี้แต่เวลาเราออกจากตรงนี้ไปแล้วเราก็ให้ความเคารพ อย่างครูบาอาจารย์เช่นกัน ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ก็ วางตัวให้เป็นผู้ที่ มีความเคารพมีความเชื่อถือของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ที่ ความเคารพของลูกศิษย์ ไม่ใช่ว่า จะ ใช้อำนาจหรือว่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่างสุภาษิต ที่ผมยกขึ้นเป็นหัวข้อนั้น ผู้สัมหิพุทโธติอเวทิยานะนตาวะ ทันดังปณะเตยะอิสโรสีนั้น แปลเป็นไทยว่า ในเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วในเวลาโกรธ ก็อย่าเพิ่งลงโทษ คนที่ผู้น้อยกว่า คือมีเรื่องหนึ่งธรรมบทที่บอกไว้ว่า สมัยนั้น พระเจ้า ปเสนทิโกศล มีความรับสั่งให้นายสุมังคละ รักษาสวนเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ มีอยู่วันหนึ่งมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้า เที่ยวจาริกมา ปรากฏหรือว่ามากรรมฐานอยู่ในสวนแห่งนั้น ด้วยความศรัทธาของพระปัจเจกพระพุทธเจ้านั้นที่มี พระเจ้า ปเสนทิโกศลนั้นก็ให้ดูแลปฏิบัติเป็นอย่างดี มีอยู่วันหนึ่ง พระปัจเจกพระพุทธเจ้าบอกกับนายสุมังคละว่าจะมีธุระไปต่างแดนไปหมู่บ้านอื่นประมาณห้าหกวันถึงจะกลับ ในสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์ต้องใช้การเดินทางเดิน ระยะทางก็ไกลมากพระปัจเจกพระพุทธเจ้าว่าจะมาปรารภธรรม ที่งานปริวาสวัดศรีลมวงศ์นี่แหละ แต่บังเอิญด้วยความที่สื่อสารไม่มีในสมัยนั้นท่านเดินมามาก่อนกำหนด ยังไม่ถึงวันที่ สิบหกมีนาท่านมาก่อน ท่านก็เลยผิดหวัง ท่านก็เลยกลับไปก่อน ในช่วงที่มานั้น นายสุมังคละผู้เฝ้าสวนอยู่ก็คิดว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วก็กลับเข้าไปในเมืองไปบ้านไปหา ครอบครัว เข้าไปเฝ้าพระราชาไปแจ้งไปรายงานบอกว่าไม่อยู่แล้วสี่ห้าวันถึงจะกลับ ช่วงนั้นพระราชาก็มีการจัดเลี้ยงกันภายในเกิดขึ้นสังสรรค์กันเกิดขึ้นก็เลยสั่งให้ นายสุมังคละนี้ไป หาเนื้อ จะเป็นหมูป่าเป็นกวางเป็นเก้งอะไรก็ช่างที่ในสวนนั้นมา จังหวะนั้น พระประเจกพระพุทธเจ้ากลับมาก่อนกำหนดไม่เจอนายสุมังคละก็เลยไปนั่งกรรมฐานใช้ผ้าคลุมศีรษะอยู่ นายสุมังคละกลับมา ก็คิดว่าไม่มีใครแล้ว ก็เลยถือธนูมามาเจอ มองแต่ไกลเห็นพระประเจกพุทธเจ้าก็นึกว่าเป็นเนื้อใช้ธนูยิง พระปัจเจกพระพุทธเจ้า ก็ปรินิพพาน ปรินิพพานลงด้วยความตกใจเมื่อเข้าไปใกล้ถึงว่าเป็นพระ ปรินิพพานแล้ว ก็หนีออกจากสวนนั้นไป หนีออกจากสวนไปกลับไปบ้านพาลูกพาเมียไปอยู่ที่อื่น โดยไม่แจ้งใครเลย ด้วยความจงรักภักดีต่อพระราชาและสถานที่ หนึ่งปีผ่านไป เขาก็กลับมาที่ประตูเมืองมาถึงประตูแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปก็วานบอกให้เพื่อนทหารด้วยกันเข้าไปบอกไปรายงานไปทูลพระราชาพระราชาก็ไม่ตอบอะไรเลย นายทหารนั้นก็กลับมาบอกนายสมังคละ ว่าท่านไม่ตอบไม่ตรัสอะไรเลย เขาก็ไม่กล้าเข้าไปก็กลับไปใหม่กลับไปอยู่ป่าอีก ปีที่สองก็มาใหม่ ก็เหมือนเดิมได้ไม่มีคำตอบ ปีที่สามก็กลับมาอีก มาครั้งที่สามพระราชาก็เลยสั่งให้เข้าเฝ้าและถามเหตุผลว่า ทำไมต้องฆ่าพระด้วย เขาก็รายงานว่าไม่ได้ตั้งใจเพียงเพื่อจะต้องการเนื้อมาเท่านั้น ด้วยความเสียใจและไปด้วยความซื่อสัตย์อย่างนั้น ก็เลยรับให้ รับไว้เป็นทหารเช่นเดิมเป็นผู้เฝ้าสวนเหมือนเดิม ทุกคนในวังนั้น ก็ด้วยความแปลกใจว่า รับเข้ามาแล้วแต่สองปีแรกทำไมไม่รับทำไมไม่พูดอะไรเลย พระราชาก็เลยบอกว่าในตอนนั้นเรายังโกรธอยู่ถ้าเราตัดสินใจหรือด่วน เหตุนั้นมันก็จะทำให้ถึงประหารชีวิต ทหารนายนี้ได้ ด้วยความยับยั้งสั่งใจว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ควรวู่วามไม่ตัดสินใจด้วยพละการไม่ยึดอำนาจไม่เป็นคนที่กุอำนาจข่มเหงผู้น้อย จึง มีความรอบคอบมีความคิดยังคิดไว้ก่อน อย่าตัดสินใจด่วน นี่เป็นสิ่งที่เคารพที่สุด เป็นผู้มีบริวารมากที่สุด แต่ถ้า ผู้ใหญ่เป็นผู้ใช้แต่อำนาจ บริวารไม่มีเลยมีแต่ลูกน้องคำว่าลูกน้องลูกน้องกับบริวารจะแตกต่างกัน ลูกน้องจะมารับใช้ ก็ในความมารับจ้างเท่านั้นมาด้วยเงินไม่ได้มาด้วยใจ แต่ถ้าบริวารมาด้วยใจมาด้วยความเคารพ นี่คือ บุคคล ที่ มีความยั้งคิดมีเป็นผู้ที่น่าเคารพและสรรเสริญเป็นบุคคลที่หาได้ยาก นี่เป็นความบทเรียนหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้กับ พระเจ้าปเสนทิโกศลในครั้งนั้น ซึ่งบรรจุไว้เป็นชาดก จึงได้สืบทอดกันถึงทุกวันนี้ และเวลานี้ก็เป็นเวลาที่สมควรแล้ว สิ่งใดประการใดที่กับผมหรืออาตมาภาพที่ได้พูดผิดพลาดไป หรือว่าไม่ตรงประเด็น ก็ต้องกราบอภัยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ณตรงนี้ และขอโมทนาบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และอนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมผู้ที่ใฝ่บุญใฝ่ธรรมที่ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ ขอให้เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมนำแสงสว่างสู่ชีวิต ขอให้เจริญด้วยปัญญาและหน้าที่มีพรสี่ประการคืออายุวรรณสุขภาระทุกท่านทุกคนเทอญ